งาน โตโยต้า ฟาร์มเอ็กซ์โป เนี่ยนะครับเป็นงานเกษตรในร่มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
นี่คือประวัติศาสตร์ เอ็ม โอ ยู
คุณจะได้ในเรื่องของความรู้เทคโนโลยี ความสนุกไอเดียต่างๆ เราก็ยังมีเรื่องของที่เป็น เราต้องการที่จะเป็นมอเตอร์โชว์แห่งวงการเกษตร สวัสดีครับ งานนี้นะครับไม่ใช่งานเกษตรทั่วไปนะครับแต่เป็นหมายหมุดและก็หมุดหมายให้กับอนาคตของเกษตรกรไทยอย่าลืมนะครับมา FarmExpo นะครับวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับที่ IMPACT เมืองทอง ฮอลล์ ห้า ถึง ฮอลล์ เก้า รถไฟฟ้าเข้าถึงแล้วที่จอดรถสะดวกสบายครับเพราะนั้นถ้าคุณอยากจะมาเห็นในสิ่งที่เป็นที่สุดของวงการเกษตรให้มางาน FarmExpo ครับ